สวัสดีครับนักเรียนคุณครูชื่อคุณครูปรินทร์ ทองเผือกนะครับเป็นคุณครู สังคมศึกษานะครับจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็จะมารับหน้าที่สอนพวกเรานะครับในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับโดยในวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับคุณครูยังไม่บอกนะครับแต่คุณครูมีภาพมาให้ดูก่อนนะครับนี่เป็นภาพของอะไรครับใช่แล้วครับเป็นภาพของข้าวสวยที่เรารับประทานกันนั่นเองนะครับแต่คุณครูมีคำถามนะครับนั่นก็คือกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรารับประทานได้นะครับนักเรียนทราบหรือเปล่าว่าน้องข้าวของเรานะครับจะต้องเดินทางผ่านใครมาบ้างนะครับเด็กๆบอกว่าโอ้โหคำถามง่ายมากเลยนะครับเป็นนักเรียนม.ปลายและย่อมรู้กระบวนการผลิตข้าวนะครับว่าจะต้องผ่านใครมาบ้างแน่นอนว่าเริ่มแรกเลยนะครับก็จะต้องมีผู้ที่ปลูกข้าวนะครับนั่นก็คือชาวนานั่นเองนะครับชาวนาก็จะเป็นผู้ปลูกข้าวนะครับเมื่อได้ข้าวที่เป็นปลูกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะถูกส่งต่อนะครับไปยัง การแปรรูปนะครับนั่นก็คือโรงสีนั่นเองนะครับก็ต้องมีเจ้าของโรงสีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหลังจากแปรรูปจากข้าวเปลือกใช่ไหมให้กลายเป็นข้าวสารเรียบร้อยแล้วก็จะมีการส่งต่อมาขายยังตลาดคนที่ขายก็อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านั่นเองเราก็สามารถที่จะไปซื้อข้าวมาได้นะครับจะเห็นว่ามีบุคคลต่างๆหลายคนเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตข้าวเนาะเราจะเรียกบุคคลเหล่านี้นะครับว่าเป็นหน่วยเศรษฐกิจนั่นเองนะครับจะเห็นว่าก็มีหลายหน่วยเศรษฐกิจชาวนาพ่อค้าเจ้าของโรงสีต่างนับเป็นหน่วยเศรษฐกิจทั้งสิ้นนะครับและแล้วนะครับในวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของหน่วยเศรษฐกิจและระบบเศรษฐกิจกันนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามกันนะครับก่อนอื่นมีคำถามอีกแล้วนะครับว่าหน่วยเศรษฐกิจนะครับคืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ลองคิดซินักเรียนที่ดูอยู่นะครับลองคิดดูว่าหน่วยเศรษฐกิจคืออะไรเคยได้ยินหรือเปล่าก่อนหน้านี้นะครับอ่ะเขาบอกว่าความหมายนะครับของหน่วยเศรษฐกิจหรือ economic units นะครับนั่นก็คือจุดจุดจุดที่ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับเป็นใครดีล่ะ อาจจะเป็นบุคคลนะครับหรือหลายๆคนมารวมกันอาจจะเป็นลักษณะของสถาบันก็ได้ที่ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งเราเรียนมาในเรื่องก่อนหน้านี้แล้วเนาะกิจกรรมทางเศรษฐกิจมีหลากหลายแบบเลยนะครับอาจจะเป็นการผลิตอาจจะเป็นการบริโภคอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนการกระจายได้หมดเลยนะครับฉะนั้นเนื่องจากหน่วยเศรษฐกิจมีเยอะแยะมากมายหลายแบบนะครับเราจึงต้องมีการจำแนกนะครับประเภทของหน่วยเศรษฐกิจเนาะโดยเขาก็จะมีการจำแนกนะครับหน่วยเศรษฐกิจออกเป็น3ประเภท3แบบนะครับ1คือหน่วยครัวเรือนนะครับ2คือหน่วยธุรกิจนะครับและ3คือหน่วยรัฐบาลนั่นเองนะครับเราจะมาดูแต่ละอย่างเนาะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับเริ่มที่ อันแรกนะครับหน่วยเศรษฐกิจแรกเราเรียกว่าหน่วยครัวเรือนนะครับเห็นเป็นรูปบ้านแบบนี้เนาะถ้าพูดถึงครัวเรือนให้นักเรียนนึกถึงครอบครัวนึกถึงบ้านของเรามีคุณพ่อคุณแม่มีตัวเรามีพี่มีน้องนะครับฉะนั้นเนี่ยทุกบ้านทุกครอบครัวนะครับย่อมเป็นหน่วยครัวเรือนหน่วยครัวเรือนมีหน้าที่อะไรเขาบอกเลยว่าเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต ทวนก่อนปัจจัยการผลิตที่เรียนมาแล้วมีอยู่กี่อย่างนะครับกี่ประเภท มีอยู่4ประเภทนะครับก็จะมีที่ดินใช่ไหมครับมี แรงงานมีทุนและก็มีผู้ประกอบการนั่นเองนะครับอย่างเช่น คุณแม่ของเราเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของที่ดินอย่างเงี้ยก็ถือเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตเป็นเจ้าของที่ดินนั้นๆถูกไหมครับเราสมมุติว่านักเรียนเรียนจบเรียบร้อยแล้วไปสมัครงานไปทำงานอยู่ในโรงงานนะครับเราก็เป็นแรงงานได้ไงเป็นเจ้าของแรงงานซึ่งเป็นปัจจัยการผลิตของเรานะครับและนอกจากนี้ครับยังทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคนะครับหน่วยครัวเรือนต้องทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคเพราะเราอยู่ในบ้านของเราครอบครัวเราต้องกินต้องใช้ใช่ไหมเราต้องมีการจับจ่ายใช้สอยก็เป็นผู้บริโภคนะครับฉะนั้นแล้วเป้าหมายสำคัญเลยของผู้บริโภคทุกๆคนนะครับแน่นอนว่าเวลาเราได้บริโภคเราซื้อของจับจ่ายใช้สอยเราต้องแสวงหาอะไรสูงสุดครับ TikTok ลองคิดดู ผู้บริโภคย่อมต้องแสวงหาความพึงพอใจนะครับสูงที่สุดจากการบริโภคนะความพึงพอใจแปลว่าได้ของถูกหรือเปล่าไม่จำเป็นอาจจะไม่ถูกแต่คุ้มค่าเขาพึงพอใจนะครับนี่คือเป้าหมายของหน่วยครัวเรือนนะครับ ถัดไปนะครับหน่วยที่2เห็นเป็นภาพแบบนี้เนาะแน่นอนว่าต้องเป็นหน่วยธุรกิจนะครับหน่วยธุรกิจก็จะทำหน้าที่ตรงข้ามนะครับคือเป็นผู้ที่นำเอาปัจจัยการผลิตนะมารวมกันนะครับเพื่อผลิตเป็นอะไรครับสินค้าและก็บริการฉะนั้นแน่นอนเขาต้องทำหน้าที่ตรงกันข้ามกับหน่วยครัวเรือนเนาะฉะนั้นเนี่ยหน่วยครัวเรือนเป็นผู้ บริโภคนะครับหน่วยธุรกิจก็จะเป็นผู้ผลิตใช่แล้วนะครับเป็นผู้ผลิตหรือผู้ขายนั่นเองนะครับและแน่นอนเป้าหมายก็ต้องแตกต่างนะครับของผู้ผลิตหรือผู้ขายเขาต้องแสวงหาอะไรครับแสวงหา กำไรสูงสุดนะครับเพื่อให้มีผลตอบแทนนั่นเองนะครับนี่คือเป้าหมายของหน่วยธุรกิจนะครับและสุดท้ายทุกๆประเทศเนาะย่อมต้องมีนะครับหน่วยที่3นี้นะครับก็คือหน่วยรัฐบาลนั่นเองนะครับหน่วยรัฐบาลจะทำหน้าที่อะไรดีนะได้ลองคิดดูนะครับเขาบอกว่าหน่วยรัฐบาลนั้นนะครับจะทำหน้าที่เป็นทั้งเจ้าของปัจจัยการผลิตด้วยนะครับเป็นผู้ผลิตด้วยและก็เป็นผู้บริโภคด้วยหลายๆอย่างในประเทศเรารัฐบาลคนผลิตนะหลายๆอย่างรัฐบาลก็เป็นคนซื้อเป็นผู้บริโภคด้วยเหมือนกันนะครับและหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของรัฐบาลก็คือจะเป็นผู้ที่ควบคุมนะครับคอยช่วยเหลือหน่วยครัวเรือนและก็หน่วยธุรกิจนะครับให้สามารถดำเนินการต่างๆไปได้อย่างสะดวกนั่นเองอาจจะมีหน้าที่ในการเก็บภาษีถูกไหมรัฐบาลต้องออกการนโยบายเกี่ยวกับภาษีนะครับออกกฎหมายต่างๆหรือตัดสินข้อพิพาทหากหน่วยครัวเรือนกับหน่วยธุรกิจมีปัญหากันทะเลาะกันรัฐบาลต้องเข้ามาเคลียร์แล้วว่าเอ้ยเป็นอะไรการใจเย็นๆนะครับมีการไกล่เกลี่ยต่างๆนะครับนี่ก็คือหน้าที่ของหน่วยรัฐบาลเนาะ อ่ะและนะครับเราบอกแล้วมี3หน่วยใช่ไหมอ่ะทวนก่อนมีหน่วย ครัวเรือนนะครับมีหน่วยธุรกิจและก็หน่วยรัฐบาลนะครับแน่นอนว่าทั้ง3หน่วยนี้เขาไม่ได้แยกกันอยู่นะครับเขาต้องมีความสัมพันธ์ต่อกันนะครับโดยความสัมพันธ์นะครับจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะลองมาดูกันช้าๆนะครับตามกันไปช้าๆนะอ่ะก่อนอื่นคุณสมมุติก่อน มีคุณคนนี้นะ ขอชื่อว่านาย A แล้วกันนะครับนาย A ดูจากการแต่งตัวแล้วน่าจะเป็นคนที่ประกอบอาชีพอะไรอ๋อน่าจะเป็นเกษตรกรเอาเป็นว่าเขาเป็นชาวไร่ชาวสวนแล้วกันนะครับปลูกอะไรดีปลูกอะไรดีปลูกนี่นะครับนั่นคือไม่ใช่มังคุดนะครับนั่นคือสตรอเบอรี่นะครับเอาเป็นว่านาย A เป็นชาวสวนนะปลูกสตรอเบอรี่ปลูกเสร็จปุ๊บโอ้โหไม่รู้จะเอาไปไหนละกินก็ไม่หมดเอาไปไหนดีเอาไปขายนะครับแน่นอนส่งไปขายละที่ตลาดแห่งหนึ่งยังไม่บอกชื่อแล้วกันเนาะว่าตลาดอะไรนะครับก็เอาไปขายที่ตลาดขายไปขายมาย่อมต้องมีคนมา ซื้อสมมติมีเจ้าของโรงงานใจดีนะครับมาซื้อนะได้สตรอเบอรี่สดไปละเอาไปเข้าโรงงานแปรรูปเรียบร้อยออกมาเป็นอะไรดีเอาแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างครับสตรอเบอรี่เนี่ยอ่ะเป็นแยมแล้วกันแยมสตรอเบอรี่น่ากินเลยนะครับออกมาเป็นแยมสตรอเบอรี่หลังจากแปรรูปเสร็จปุ๊บแปรรูปแล้วไงต่อเก็บไปในโรงงานโอ้ไม่ดีมั้งนะครับก็ต้องเอาไปขายนะครับก็ไปขายที่ไหนเหมือนกันที่ตลาดเหมือนกันนะครับมีคนมาซื้อเยอะแยะเลยถามนะนาย A บอกว่าโอ้กินสตรอเบอรี่สดมาทั้งชีวิตละนะครับอยากที่จะกินแยมสตรอเบอรี่บ้างถามว่านาย A มาซื้อได้ไหมก็ย่อมได้นะครับเขาก็ยังมาซื้อได้อยู่นะครับอ่ะตอนนี้ตอบได้แล้วยัง นาย A ของเราด้านขวามือนักเรียนนะครับน่าจะทำหน้าที่เป็นหน่วยอะไรครับเป็นหน่วยอะไร เป็นหน่วยครัวเรือนถูกต้องนะครับเพราะเขาเป็นเจ้าของไงปัจจัยการผลิตนะครับและด้านซ้ายมือของเราโรงงานเจ้าของโรงงานก็จะต้องทำหน้าที่เป็นหน่วยอะไรดีครับหน่วย หน่วยธุรกิจนะครับเขาทำหน้าที่ผลิตสินค้านะครับให้ออกมานั่นเองฉะนั้นตอบครูก่อนในแผนภาพอันนี้เนาะสินค้าของเราคืออะไรครับ สินค้าของเราคืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกคือสตรอเบอรี่สดหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับในที่นี้สินค้าของเราคือแยมสตรอเบอรี่นะครับแยมสตรอเบอรี่เพราะคนที่ซื้อไปบริโภคแล้วนะครับแต่สตรอเบอรี่สดตัวนี้ยังไม่ถือเป็นสินค้าแล้วกันเนาะเพราะคนที่ซื้อไปเขาซื้อไปใช้ผลิตนะครับยังไม่ได้ซื้อไปบริโภคโดยตรงนะครับฉะนั้นเนี่ยในตัวอย่างนี้นะสตรอเบอรี่สดยังเป็นแค่ปัจจัยการผลิตนะครับส่วนแยมสตรอเบอรี่กลายเป็นสินค้าแล้วอ่ะฉะนั้นนักเรียนตอบได้ละตลาดด้านบนนะครับตลาดด้านบนน่าจะเป็นตลาดที่มีชื่อว่าเอาอะไรมาขายล่ะเอาปัจจัยการผลิตมาขายก็เลยเรียกว่าตลาดปัจจัยการผลิตนะครับส่วนตลาดด้านล่างเอาอะไรมาขายแยมเป็นอะไรนะเป็นสินค้าเนาะเราก็จะเรียกว่าเป็นตลาดสินค้าและบริการนั่นเองนะครับมันก็จะหมุนเวียนเป็นวงจรแบบนี้เนาะนักเรียนจะเห็นได้ว่า ปัจจัยการผลิตจะหมุนเวียนจากหน่วยอะไรครับหน่วยครัวเรือนไปยังหน่วยธุรกิจนะครับส่วนสินค้าและบริการก็จะหมุนเวียนจากหน่วยธุรกิจไปยังหน่วยครัวเรือนนะครับก็จะเป็นวงจรแบบนี้เอ้ามีใครหายไปนั่นเองครับครัวเรือนมีแล้วธุรกิจมีแล้วคุณคนไหนหายไปคำตอบคือคุณรัฐบาลรัฐบาลอยู่ไหนล่ะรัฐบาลบอกว่าเราจะ คีปสถานภาพของเราไว้ใน status ที่ว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับแปลว่าอะไรหากไม่มีปัญหาอะไรนะครับในระบบเศรษฐกิจของบ้านเราเนาะรัฐบาลบอกว่าถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยเราก็ไม่ยุ่งนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีปัญหาขึ้นมาอาจจะเกิดการเอารัดเอาเปรียบเกิดกรณีพิพาทนะครับรัฐบาลจะเข้ามาช่วยละแก้ไขปัญหาไกล่เกลี่ยละนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรรัฐบาลเองก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไปนะครับอ่ะพอเข้าใจเนาะช้าๆนะครับตามกันไปแบบนี้ซึ่งเราบอกว่ามี3ประเภท3หน่วยใช่ไหมมีหน่วยครัวเรือนมีหน่วยธุรกิจนะครับแล้วก็หน่วยรัฐบาลแต่ในประเทศของเราหรือประเทศอื่นๆก็แล้วแต่นะครับมีหน่วยครัวเรือนเดียวหรือเปล่ามีหน่วยธุรกิจเดียวหรือเปล่าคำตอบคือไม่นะครับอาจจะมีหลายๆหน่วยครัวเรือนเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนาะมีเป็นพันเป็นหมื่นก็ยังถึงเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากนะครับหน่วยเศรษฐกิจของเรามีเยอะมาก แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับครูจะตีกรอบมาเรียบร้อยเลยทั้งหมดทั้งมวลเมื่อเอาหน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยมารวมกันนะครับทุกหน่วยในประเทศของเราเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าอะไรเอ่ย หลายๆหน่วยรวมกันรวมกันรวมกันบวกกันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าระบบเศรษฐกิจนะครับระบบก็คือภาพใหญ่เลยทั้งหมดเลยนะครับแต่ละประเทศก็ย่อมมีระบบเศรษฐกิจของตัวเองไทยเราก็มีระบบเศรษฐกิจของไทยนะครับประเทศจีนก็มีระบบเศรษฐกิจของประเทศจีนนะครับพอมองออกนะหลายๆหน่วยรวมกันเป็นระบบนะครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันคืออะไรนะครับครูจะพยายามใช้คำถามเรื่อยๆเนาะฉะนั้นนักเรียนที่ดูไปนะครับพยายามคิดตามกันไปนะจะได้ฝึกคิดด้วยนะครับ economic system นะครับหรือว่าระบบเศรษฐกิจนะครับมันคือนี่เป็นความหมายเชิงทฤษฎีเขาบอกว่าเป็นกระบวนการนะครับที่เกิดจากความร่วมมือกันนะครับในการจัดสรรทรัพยากรเพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกในสังคมนะครับแปลว่ามันต้องมีการร่วมมือกันสักอย่าง ของหน่วยเศรษฐกิจเมื่อกี้ไงต้องมีการรวมกันนะครับเพื่อให้เกิดเป้าหมายบางอย่างร่วมกันแล้วดำเนินกันไปร่วมกันนะครับเอาอีกแล้วครับเมื่อหน่วยเศรษฐกิจมีการแบ่งระบบเศรษฐกิจเองก็มีการแบ่งเช่นเดียวกันเพราะแต่ละประเทศถามว่ามีทิศทางของเศรษฐกิจเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนเนาะแต่ละประเทศย่อมมีแนวทางนะครับมีเวใช่ไหมที่แตกต่างกันไปนะครับหากเราจะจำแนกเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบ่งเนาะง่ายๆนะครับระบบเศรษฐกิจในโลกเราได้เป็น3ระบบหรือ3รูปแบบนะครับมีระบบที่1เราเรียกว่า ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับแบบที่2นะครับเราเรียกว่าระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมนะครับและแบบสุดท้ายนะครับเราเรียกว่าระบบเศรษฐกิจแบบอะไรดีอะไรดีแบบผสมนะครับวันนี้เราจะมาดูต่อเนาะว่า 1 2 3 รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับมาดูอันแรกเลยนะครับระบบเศรษฐกิจแบบแรกนะครับแบบทุนนิยม capitalism นะครับทุนนิยมนี่น่าจะนิยมอะไรคำว่าทุนนี่คืออะไรเขาถืออะไรมานั่นน่ะมีเงินนะครับฉะนั้นเนี่ยทุนนิยมก็คือเงินเป็นใหญ่นะครับฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าเป็นระบบที่มือใครยาวสาวได้สาวเอาเพราะอะไรครับเพราะเอกชนนะครับมีเสรีภาพทางเศรษฐกิจคือมีอิสระในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจฉันอยากเปิดร้านได้ไหมเปิดได้เลยฉันอยากขายของได้ไหมขายได้เลยฉันอยากซื้อบ้านได้ไหมซื้อได้เลยนะครับถามว่ามีอิสระเพราะอะไรเพราะรัฐบาลนะครับไม่ควบคุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจรัฐบาลใจดีไงนะรัฐบาลปล่อยฟรีเลยนะครับเป็นอิสระเลยนะครับถามว่าเอ้าแล้วจะดีเหรอเขาบอกว่าเศรษฐกิจจะดำเนินไปได้นะครับโดยผ่านสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามของมันเองนั่นก็คืออันนี้เป็นศัพท์เทคนิคนะครับเราเรียกว่ากลไกราคานั่นเองนะครับเดี๋ยวราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นลงขึ้นลงของมันเองนะครับและเขาบอกว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่าการแข่งขันช่วยป้องกันการแสวงหากำไรเกินควรนะครับ ป้องกันอย่างไรสมมุตินะมี เจ้าของธุรกิจรายหนึ่งนะครับขายสินค้าชนิดหนึ่งและขายแพงมากเลยโอ้โหนักเรียนแพงมากๆเลยนะครับถามว่าจะมีคนซื้อไหมคำตอบคือไม่มีนะครับพอไม่มีคนซื้อปุ๊บถามว่าถ้าเขาเนี่ยไม่ลดราคาเขาจะอยู่ได้ไหม เขาจะเรียกว่าเจ๊งนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องทำการลดราคาถ้าไม่ลดเขาจะแข่งขันกับเจ้าอื่นไม่ได้นะครับฉะนั้นนี่แหละเขาบอกว่าการแข่งขันจะช่วยป้องกันนะครับการแสวงหากำไรเกินควรนะครับ ตัวอย่างประเทศที่ใช้นะครับบอกเลยตัวพ่อเลยนะครับตัวพ่อเลยนะครับของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเนาะเราจะเห็นบทบาทของเอกชนเยอะมากนั่นคือใครครับตัวพ่อเลยในโลกเราถูกต้องนะครับสหรัฐอเมริกานะครับนี่บอกเลยว่าจะเห็นบทบาทของเอกชนเยอะมากอีกคนนึงคือใครเอ่ยดูจากธงแล้วใครครับประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ก็จะเห็นบทบาทของเอกชนเยอะเหมือนกันนะครับแต่ถามว่ามีไหมประเทศไหนที่รัฐบาลไม่คุมเลยเป็นทุนนิยม 100% เลยมีไหมก็ไม่น่าจะมีเนาะไม่งั้นจะมีรัฐบาลไว้ทำไมใช่ไหมครับมันอาจจะมีแบบทุนนิยม 90% 95% อะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลก็ขอคุมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบแรกนะครับรัฐบาลไม่ยุ่งเอกชนเป็นใหญ่นะครับระบบที่2นะครับเรามีชื่อว่าระบบสังคมนิยมนะครับ socialism นั่นเองนะครับ social ก็แปลว่าสังคมใช่แล้วนะครับเมื่อกี้เงินเป็นใหญ่นะครับทุนเป็นใหญ่แต่คราวนี้สังคมก็คือคน จำนวนเป็นไงมากๆนะครับคนส่วนใหญ่เป็นใหญ่นะครับฉะนั้นเนี่ยตรงข้ามกับแบบแรกโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะรัฐบาลเขาจะเข้ามาควบคุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับคือรัฐบาลเนี่ยไม่ใจดีละรัฐบาลคุมหมดเลยอย่าทำนั่นอย่าทำนี่นะครับเอกชนก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินธุรกิจขนาดย่อมขนาดย่อมคือขนาดที่เป็นไงใหญ่ไหมขนาดเล็กๆนะครับเช่นแบบอยากเปิดร้านขายชาไข่มุกหน้าบ้านอย่างเงี้ยโอเคแต่อุ้ยอยากเปิดห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยไม่ได้ละนะครับรัฐบาลก็จะบล็อกละนะครับอะไรใหญ่ๆรัฐบาลก็จะควบคุมเองนะครับถามว่าเอ้าแล้วเอกชนจะได้อะไรล่ะเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะเน้นสวัสดิการของประชาชนเน้นแจกเลยนะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแจกนั่นเดี๋ยวแจกนี่หน้าหนาวมาแจกผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่าอาจจะได้ของดีมีคุณภาพไหมอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ได้ครบแน่นอนอันนี้มันจะเน้นเรื่องของความเท่าเทียมนะครับในเรื่องของความเท่าเทียม และตัวอย่างนะครับของประเทศที่ใช้นะครับอันแรกเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบสังคมนิยมนะครับจะแบ่งนะครับออกเป็น2รูปแบบใหญ่ๆนะครับคือสังคมนิยมประชาธิปไตยแปลว่ารัฐบาลคุมเข้มไหมเข้มแต่ไม่เข้มมากมายนะครับยังให้อิสระบ้างกับสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะครับอันนี้ก็คือเข้มเลยนะครับรัฐบาลคุมเกือบ 100% เลยนะครับตัวอย่างของสังคมนิยมประชาธิปไตยเช่นมาดูธงกันแฟนพันธุ์แท้วิชาสังคมจะต้องตอบได้แน่นอนนี่ธงประเทศอะไรครับสวีเดนนะครับสวีเดนเนาะจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศแถบสแกนดิเนเวียนะครับหลายประเทศเลยที่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมก็คือรัฐบาลคุมเยอะนะแต่ก็ยังมีเอกชนอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้สวัสดิการโอ้โหสวัสดิการเขาดีมากนะครับแต่ก็จ่ายภาษีแพงเหมือนกันนะครับส่วนคอมมิวนิสต์ล่ะมาจากระบบการปกครองเนาะพอเอามาใช้นะครับในระบบเศรษฐกิจนะครับก็รัฐบาลคุมค่อนข้างเยอะยังเป็นประเทศที่ยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่เราน่าจะรู้จักนะครับท่านผู้นำนะครับนั่นก็คือประเทศเกาหลีเหนือนะครับนี่ก็คือรัฐบาลคุมค่อนข้างเยอะเลยเกือบ 100% เลยนะครับ ระบบที่1ก็มีข้อดีข้อเสียระบบที่2ก็มีข้อดีข้อเสียทำยังไงดีนะจะเอาข้อดีของแต่ละระบบเนี่ยมาใช้นะครับมันจึงเกิดระบบเศรษฐกิจแบบที่3นะครับรักพี่เสียดายน้องนะครับเลยเอามาผสมกันดีกว่านะครับเป็นระบบแบบผสมหรือ mixed economy นะครับแบบนี้เป็นยังไงแบบนี้เขาก็บอกว่าก็จะเกิดการรวมกันนั่นแหละระหว่างทุนนิยมกับสังคมนิยมนะครับโดยระบบนี้จะเป็นระบบที่เอกชนยังมีเสรีภาพทางเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่อยู่คือยังให้โอกาสเอกชนนะและรัฐบาลทำอะไรล่ะคุมอะไรล่ะรัฐบาลเนี่ยไม่คุมเยอะแต่จะคุมเฉพาะสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาตินะครับหรือได้เงินลงทุนสูงมากอย่างบ้านเราเนี่ยจะเห็นชัดเจนพวกสาธารณูปโภคเนาะจะเห็นว่าไฟฟ้าประปาใช่ไหมครับรัฐบาลเป็นผู้ผลิตเองเพราะหากให้เอกชนผลิตเราไม่รู้ไงว่าจะเป็นยังไงบ้างถ้าเอกชนดีก็ดีไปถ้าเอกชนไม่ดีปุ๊บโอ้โหขึ้นค่าไฟมานี่พวกเราเดือดร้อนใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วรัฐบาลก็จะเป็นคนดำเนินการเองนะครับและยังมีกลไกราคาอยู่นะครับเมื่อให้เอกชนเป็นผู้ดำเนินการเป็นหลักเนาะยังมีกลไกราคาอยู่นะครับแต่ รัฐบาลอาจจะเข้ามาแทรกแซงได้ในกรณีที่เกิดปัญหาเมื่อกี้บอกแล้วไงอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมีปัญหาเมื่อไหร่เข้ามาควบคุมดูแลนะครับอย่างเช่นเรื่องของอะไรการขายหน้ากากอนามัยในช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะครับขายแพงเกินไปเป็นไงเดี๋ยวนี้ผิดกฎหมายละรัฐบาลเข้ามาควบคุมราคาหน้ากากอนามัยนะครับตัวอย่างประเทศที่ใช้แน่นอนไม่ไกลไม่ไกลที่ไหนนะครับประเทศแถวๆนี้นะครับไทยแลนด์แดนสยามของเรานะครับและนอกนี้ก็ยังมีสิงคโปร์นะครับก็จะเห็นเนาะอันนี้แล้วแต่นะครับบางรัฐบาลบางสมัยก็อาจจะเป็นผสมที่ค่อนไปทางสังคมนิยมบางสมัยก็อาจจะเป็นผสมที่ค่อนไปทางทุนนิยมก็มีนะครับอ่ะเรียนไปเรียบร้อยเนาะ3ระบบนะครับลองมาสรุปกันนี่ครูมีไม้บรรทัดให้เลยนะครับด้านซ้ายก็คือโซนของรัฐบาลนะครับด้านขวามือนักเรียนคือโซนของเอกชนนะครับมีด้วยกัน3แบบใช่ไหมถ้าเป็นระบบทุนนิยมแน่นอนน่าจะค่อนไปทางไหนครับไปทางรัฐบาลหรือเอกชน ทุนนิยมบอกแล้วใครใหญ่เน้นเอกชนนะครับเน้นเอกชนนี่นะครับก็จะมีความเป็นเอกชนเยอะกว่าอาจจะมีรัฐบาลอยู่นิดหน่อยประมาณแบบรัฐบาลสักประมาณ10นะครับเอกชนอาจจะ90อะไรอย่างเงี้ยนะครับถัดมาถ้าเป็นสังคมนิยมประชาธิปไตยล่ะน่าจะค่อนไปทางรัฐบาลหรือเอกชนคำว่าสังคมนิยมต้องไปทางรัฐบาลอยู่แล้วนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับคือรัฐบาลคุมไหมคุมนะแต่เอกชนก็ยังพอมีสิทธิ์นะครับอาจจะเป็นรัฐบาลสักราวๆ60อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอกชน40แต่รัฐบาลต้องมากกว่า แต่ถ้าเป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์คือเป็นไงเลยรัฐบาลคุมโอ้โหเยอะเลยนะครับรัฐบาลคุมเกือบจะ 100% เลยอาจจะ 90-95% เอกชนก็น้อยๆหน่อยนะครับและสุดท้ายเหมือนบ้านเรานะครับแบบผสมต้องเน้นใครเน้นใครใครยังมีบทบาทเยอะกว่าก็ยังเป็นเอกชนนะครับอันเนี้ยเอกชนก็อาจจะสักประมาณ70อะไรเงี้ยรัฐบาล30เฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วบทบาทของรัฐบาลเอกชนก็จะใช้ในการจำแนกระบบเศรษฐกิจนะครับฉะนั้นระบบเศรษฐกิจของเรามี3แบบเนาะก็คือทุนนิยมสังคมนิยมแล้วก็ผสมนะครับส่วนหน่วยเศรษฐกิจนะที่เรียนไปตอนต้นก็จะมีด้วยกัน3แบบเช่นเดียวกันคือหน่วยเศรษฐกิจที่เรียกว่าหน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจและหน่วยรัฐบาลนั่นเองนะครับก็ลองไปทบทวนนะครับก่อนจะลากันไปนะมีคำถามมาฝากไว้ให้คิดนะครับนั่นก็คือระบบเศรษฐกิจนะครับแต่ละระบบนะครับที่เราเรียนไปเนาะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างบอกเลยว่ามันจะต้องมีอย่างแน่นอนนะครับแต่ละระบบย่อมมีข้อดีและก็ย่อมมีข้อเสียนะครับนี่ลองทำเป็นตารางก็ได้นะครับสั้นๆเนาะมีข้อดี1 2 3ข้อเสียอะไรแบบนี้นะครับลองทำดูเพื่อฝึกคิดฝึกวิเคราะห์นะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับได้ไอเดียอะไรมาบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน